มารับยาครับ
น้องอยู่ข้างในนี่
อืม มาละนาฬิกาปลุกส่วนตัวของย่า ตรงเวลาเป๊ะ
ตื่นได้แล้ว
พี่แบร์ดูแลย่าดีมาก
เดี๋ยวจะสายนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลข้างในนั้นมีใครอยู่ไหมครับ
ขออีกสิบวิ
โอเค สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทุกคนเห็นพี่แบร์เป็นคนอารมณ์ดี
มีคนแอบ แอบแอบ
ขี้เล่น
อยู่ในนี้หรือเปล่า
ไปซะทุกเรื่อง แต่รู้ไหมย่าเห็นอะไรในตัวพี่แบร์ ย่าเห็นคนที่ใส่ใจย่าและพิถีพิถันเรื่องกาแฟเลยเลือกซองนี้ Nescafe Blend and Brew หอมหอมกลิ่นกาแฟแท้โดนใจย่า แล้วของพี่แบร์ล่ะ
หล่อย่าส่งให้ไง
<laughs> จิบเมื่อไหร่ก็ได้รสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใคร จากเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียดสองสายพันธุ์ที่อยู่ในซองนี้ พี่แบร์หมดยัง
หมด ทั้งใจอ่ะ ให้แก้วนี้เลย
หืม สิ่งดีๆมีมากกว่าที่เห็น Nescafe Blend and Brew ซองเดียวที่เราเลือก
ซองโปรดของทุกคน